คนดังก็มา อาจารย์แมนลั่น ใช้มนต์มหาวน มหาเวียน ลงณดากทอง และณเจ้าโลกทอง บุกสำนักอาจารย์แมน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ แจงคลิปไวรัส ณดากทอง ทำมามากกว่า 10 ปี ไม่เคยบังคับใคร เป็นความต้องการของลูกศิษย์ ชี้ มีคนดังคนบันเทิงมากมาย กรณีการทำพิธีสุดแปลก สักณดากทอง ณเจ้าโลกทอง พร้อมกับหอม และใช้ลิ้นตวัดเหลี่ยก้น และอวัยวะเพศชาย จนกลายเป็นคลิปไวรัล โด่งดังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วโซเชียล บางคนถึงกับตาค้าง เพราะส่วนมากแล้ว เราจะเคยเห็นแต่สักณหน้าทอง และสักมือสักปิดทอง เพื่อความเป็นสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย ในทางความเชื่อ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อวันที่ 11 มกราคม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่สำนักอาจารย์แมน อาจารย์ทำพิธีดังกล่าวที่ปรากฏในคลิป ที่บ้านโคกกอง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เพื่อขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำพิธีกรรมดังกล่าว แต่เมื่อไปถึง พบว่าอาจารย์แมนติดงานอยู่ต่างจังหวัด จะกลับช่วงเดือนเมษายน จึงสอบถามพูดคุยกับน้องสาว และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง โดยน้องสาวอาจารย์แมนเผยว่า อาจารย์แมนเดินทางไปกรุงเทพ จะกลับอีกทีช่วงเดือนเมษายน ส่วนพิธีดังกล่าว อาจารย์ทำมานานแล้ว เป็นพิธีเสริมดวงชะตา แต่หลังมีคลิปในโซเชียล ตนก็เพิ่งเคยเห็นว่าอาจารย์ทำแบบนี้ด้วย เพราะปกติเคยเห็นแต่อาจารย์เสริมบารมีทั่วไป เช่นสักตามตัว ลงหน้าทอง และสายมูอีกอื่นๆ ตามที่ลูกศิษย์ให้มาลงที่ร่างกายตรงไหน ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มาทำพิธีกับอาจารย์ ก็ได้ดิบได้ดีกันหลายคน ของอาจารย์หลักๆแล้ว จะเป็นสายขาว เสริมบารมี เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย เพื่อนบ้านสำนักอาจารย์แมน อายุ 73 ปีเล่าว่า อาจารย์แมนเป็นคนนิสัยดี เคยให้ของขลังเป็นแหวน และบอกกับตนว่า เดี๋ยวยายจะสมบูรณ์พูนผล และมีลูกศิษย์ลูกหามาหาอาจารย์เยอะมาก พอลูกศิษย์ที่มาทำก็ได้ดีกลับมากันหลายคน โดยปกติแล้ว อาจารย์จะไม่อยู่บ้าน เพราะออกงานเยอะ หลังจากที่ตนได้ของขลังจากอาจารย์ ชีวิต ครอบครัว การเงิน โชคลาภ ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่เจ็บป่วย สุขภาพแข็งแรง ตอนนี้อายุ 73 ปีแล้ว ยังไม่มีโรคอะไร ผู้สื่อข่าวติดต่อสอบถามอาจารย์แมนทางโทรศัพท์ เบื้องต้นเปิดเผยว่า ขั้นตอนพิธีลงในที่ลับ ปกติสำนักของตนจะรับลงหน้าตามปกติ ทางหน้าแขน คอ มือ แล้วแต่ลูกค้าจะขอให้ลงตรงไหน ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละบุคคล และมีลูกค้าบางคนจะระบุว่าต้องการทำนะตรงบริเวณที่ก้น หรือที่อวัยวะเพศโดยเฉพาะ เนื่องจากลูกค้าบางคนใช้ร่างกายทำงาน อยากให้ทำนะใต้ร่มผ้า อย่างลูกค้าคนที่มาลงนะที่ก้น ทำงานด้านบริการ ต้องการให้ลูกค้ามาเลี้ยงดูเยอะๆ อยากให้มีผู้ชายมาเลี้ยง เลยให้ทำตรงนั้น อาจารย์แมนเผยอีกว่า ตนจะใช้มนต์มหาวนมหาเวียน ซึ่งก็จะให้คนวนเวียนได้สัมผัส พิศวาสตรงตามคาถาของมัน ซึ่งผลมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล โดยแต่ละจุดก็จะใช้คาถาต่างกัน ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า อยากจะให้ทำจุดไหน อาจารย์ก็สามารถทำได้หมด โดยพิธีทำนะมีมานานแล้ว โดยศึกษามาจากตำรา เนื่องจากอาจารย์เป็นคนสุรินทร์ มีเชื้อสาย มีแนวทางอยู่แล้ว ทำแบบนี้มากกว่า10 ปี ส่วนมากที่มาทำครั้งแรก และได้ผลลัพธ์กลับมาทำซ้ำอีก อาจารย์แมนเผยว่า หลังมีคลิปกระแสดังกล่าว ตนก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะเราทำจริง แต่ไม่เคยบังคับใครว่าต้องทำบริเวณตรงนั้นตรงนี้ แต่ที่ทำทั้งหมด เพราะลูกค้าแจ้งความประสงค์มาชัดเจน บางคนมาจากต่างประเทศ บางคนเดินทางมาไกล อาจารย์จึงต้องทำพิธีให้ ซึ่งจะมีทั้งคนในวงการบันเทิง คนดัง มาทำพิธีกับอาจารย์อีกด้วย